นี้ มันแปลกมากเลยนะ เมื่อ50ปีที่แล้ว มีบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลก10บริษัท10บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลก50ปีที่แล้วนะปัจจุบัน10บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกนี่ถามว่าเหลือกี่บริษัทครับ ที่ยังเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกในวันนี้ คิดว่าเหลือกี่บริษัทครับ เหลืออยู่นะครับเหลืออยู่บริษัทเดียวครับ บริษัทอะไรทราบไหมครับ
ทดสอบ
ไม่ใช่ครับ Microsoft ยังไม่เกิดเลย50ปีที่แล้ว
ดี
GE Capital ครับเก่งมากเลยโอ้โห เก่งมากเลย แต่เก่าเหรอครับ มีแน่ GE Capital ครับ แน่นอนนะครับ มันต้องมีสตอรี่อยู่ใช่ไหมครับ นักวิจัยก็เลยทำวิจัยมันเกิดอะไรกับ GE ทำไมถึงเป็นบริษัทที่ยั่งยืนอยู่ได้ บิ๊กอยู่ได้นึกออกใช่ไหมครับเพราะ sustainable growth มันเพราะอะไร วิ่งเข้าไปดูข้อมูลนั้นลึกเชิงลึกนะ ไปพบหนึ่งเรื่องที่แตกต่างจากชาวบ้านเขา ก็คือคุณแจ็คเวลเนี่ยเข้ามาเป็น CEO และ introduce นะ นำเสนอคำว่าผู้นำเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่หมดเลยของคนในองค์กร จากภาวะผู้จัดการให้เปลี่ยนไม่เอาเป็นผู้นำซึ่งไม่มีซึ่งความแตกต่างมากเลยนะ เปลี่ยนผู้บริหารทั้งหมดให้เป็นภาวะผู้นำไม่ใช่ผู้จัดการ โอ้โหองค์กร dynamic มากแบบโอ้โหเติบโตแบบนึกออกใช่ไหมครับ องค์กรอื่นไปหมดแล้ว เพราะมันต่างกันยังไงครับ ต่างกันอย่างนี้ครับนะ ผู้จัดการนะครับวางตัวนะครับมาดใหญ่เนาะฮะ แต่ผู้นำกับถ่อมตน อ่อนโยน เราเองเหมือนกันนะครับเราเป็นหัวหน้างานนะครับถ้าเรามาวางมาดเป็นไงครับถ้าเราเป็นลูกน้องลูกน้องเข้าถึงไหม เราก็จะบอกว่าอะไรครับทำลูกน้องเกรงจริงๆไม่ใช่นะครับ ลูกน้องกลายเป็นว่าลูกน้องกลัวลูกน้องเข้าไม่ถึง นะลูกทำให้ลูกน้องรักดีกว่าถ่อมตนนะเราจึงชอบคนอ่อนโยนเลยใช่ไหมครับ นะอาจารย์ตั้งชื่อลูกสาวอาจารย์ว่ารวงข้าว รวงข้าวเวลาใครทำมีบ้านใครทำนาบ้างไหมครับมีไหม มีเนาะเวลารวงข้าวที่มันสุกเปล่งปลั่งนะครับอุดมสมบูรณ์จริงๆมันจะเป็นยังไงครับ มันจะย้อยลงดินใช่ไหม รวงข้าวที่มันแค่แกนเป็นไงครับมันจะชี้เด่อย่างเงี้ย อันนี้ไร้ประโยชน์ เขาก็บอกเหมือนกันคนก็เหมือนกันคนที่อ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนจะเป็นประโยชน์มากสร้างคุณค่าได้มากมายแต่พวกแค่แกนเองเขาเยอะหยิ่งจองของมันไงครับ จะไร้ประโยชน์ใช่ไหมครับไม่มีใครอยากเข้าใกล้ไม่มีใครอยากทำงานด้วยโอ้โหเราเสียโอกาสไปตั้งเยอะ จริงไหมครับนะถ้าเราใช้ภาวะผู้จัดการเดิมๆเก่าๆเมื่อ30ปีที่แล้วเป็นไงครับต้องวางมาดวางฟอร์ม เพราะเราคงไม่เป็นนะครับคงไม่ค่อยได้เห็น นะครับแต่สมัยก่อนเมื่อ30ปีเราจะเห็นเยอะมากเลยนะครับวางฟอร์ม <laughs> คนเข้าไม่ถึงนะ เนี่ยต่างไหมครับต่างนะแจ็คโซก็เปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรของคนในองค์กรเลยนะครับนะแทนที่จะเน้นเรื่องเครื่องจักรกลไกอะไรเงี้ยเขามาเน้นเรื่องคนมากขึ้นให้ความใส่ใจเรื่องคนมากขึ้น นั่นก็คงเป็นเหตุผลตรงไปตรงมาว่าทำไมเราถึงได้มาพัฒนาขีดความสามารถในวันนี้ จริงครับ เรานึกภาพดูว่าการมาอบรมเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะค่าโรงแรมนะครับ ไม่ใช่เฉพาะค่าห้องนะครับไม่ใช่เฉพาะค่าวิทยากรนะครับ เราหนึ่งคนเนี่ยเงินเดือนต่อวันเท่าไหร่ทราบไหมครับ และ มันมีต้นทุนมหาศาลถูกไหมครับ เงินเดือนต่อวันและสิ่งที่เราไปสร้างประโยชน์ให้บริษัทต่อวันอีกต้องเท่าไหร่ นั่นคือต้นทุนมหาศาลแต่ถ้าผู้บริหารไม่เห็นความสำคัญของคนนะครับ ไม่ต้องมาเรียนหรอก จริงไหม แล้วจะมีหลายองค์กรที่ไม่เห็นความสำคัญเรื่องนี้จริงๆนะครับ ก็จะเอาแต่งานจะเอาแต่สิ่งของจะเอาแต่วัตถุนึกออกใช่ไหมครับคนตายช่างมันเคยได้ยินไหมครับงานได้ผลคนเสียหาย เคยเนาะนั่นแหละครับนะเราต้องภูมิใจนะครับที่เนี่ยวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมหนึ่งนะครับที่เรื่องคุยเกี่ยวกับคนนะครับพัฒนาผู้นำนะครับ ผู้นำเน้นหลักการสำคัญในการทำงานหลักการที่ถูกต้องนะครับไม่ได้เน้นเทคนิควิธีการอะไรนะครับถ้าหลักการถูกทุกอย่างมันถูกเน้นเป้าหมายนะครับนะ เน้นทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับนะไม่ได้เน้นขั้นตอนทุกขั้นตอนต้องถูกต้องเป๊ะๆแต่หลักการต้องถูกต้องถ้าหลักการถูกต้องทุกอย่างมันถูกหมด ถ้าหลักการผิดมันก็ผิดหมดจริงไหมครับนะเพราะหลักการมันต้องถูกต้องนะครับเราเน้นทำให้ดู เขาเรียก on the job training ไม่ใช่เน้นสั่งให้ทำอย่างเดียว นะเราเป็นหัวหน้างานนี่ต้องทำให้ดูนะครับทำให้ดูแล้วก็ค่อยๆแนะนำว่ามันคืออะไร ถ้าสั่งอย่างเดียวนี่มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับนะถ้าไม่สั่งก็ไม่ทำนึกออกใช่ไหมครับถ้าทำให้ดูแล้วสอนว่ามันทำยังไงอนาคตเขาก็ทำเป็นนะครับ นะผู้นำก็เน้นอะไรครับเน้นการถ่ายทอดความรู้นะครับวันนี้นะครับที่ทุกท่านมาอบรมอาจารย์คิดว่าภาวะผู้นำเนี่ยถ้ามันจะอยู่กับเราได้นานๆจนเป็นตัวเราเองจริงๆเนี่ยเราเรียนอะไรไปอยากให้เรานำไป ถ่ายทอดนะครับอย่าให้ติดตัวเราเองอย่าให้ติดตัวเราเองคนเดียวเพราะมันจะเฟดไปมันจะหายไปนะครับแล้วก็เน้นสร้างบรรยากาศ ร่วมกันในการทำงานนะมีรอยยิ้มที่ดีมีอยากทำงานอยากมาอยากเจอเพื่อน นึกออกใช่ไหมครับถ้าไม่อยากมาไม่อยากเจอจบเลยจริงไหมครับมันก็แหมโอ้โหมันเหมือนอะไรครับติดคุกก็เสร็จเลยนะครับถ้าเราสร้างบรรยากาศอย่างนั้นเราเสร็จเลยนะ เราจะไปรอใครสร้างบรรยากาศนะอย่าไปรอหัวอย่าไปรอเจ้านายอย่าไปรอผู้บริหารที่สูงกว่าเรานะครับทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับชี้ที่ตัวเราเองเลย มันจะจัดการได้ออกใช่ไหมครับไปชี้คนอื่นจัดการไม่ได้นะ จริงไหมครับ เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าเราก็คงไม่ได้คิดว่าเราจะเป็น supervisor ไปตลอดชีพจริงไหมมันก็ต้องสูงขึ้นไปอีกจริงไหมชีวิตมันต้องดีขึ้นจริงไหมครับ จริงเนาะ นั่นแหละครับเราก็ต้องสร้างบรรยากาศในการทำงานเป็นสร้างความกระตือรือร้นเป็นนะครับ นะกระตุ้นคนในการทำงานนะครับไม่ใช่ว่ารีบทำงานตามหน้าที่นะครับเพราะถ้าเรา